อย่างที่ครูบอกว่าระบบเราอ่ะมันเป็นกลวยกองที่สร้างคนสำเร็จได้แบบเป็นเข่งอย่างที่คุณเห็นว่า16วันอ่ะ คนประสบความสำเร็จอ่ะ ที่รับกำไรหลักแสนอ่ะในอาทิตย์เดียวนะ1อาทิตย์ที่รับกำไรแสนเลยเดือนนึงเขาได้กัน300,000 500,000อย่างเงี้ย800,000บางคน700,000ก็มีเยอะแยะนะคะได้ทองกันมากมายเนี่ย เพราะระบบมันทำให้คนสำเร็จได้เป็นเข่งแบบนี้ไงเราถึงต้องบอกว่าเฮ้ย390ทำไมเราถึงชวนคุณมาเพราะคุณมีโอกาสที่จะได้เหมือนเขาเหมือนกันไงก็เลยอยากให้คุณตัดสินใจแต่ด้วยราคามันถูกมันก็จะมีคนเรื่องมากเข้ามาบ้างเราก็เข้าใจนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดีเยอะๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ไปดูนี่ก่อนไปดูมหากาพย์21วันก่อน
อืม
ใช่ ดูปุ๊บเนี่ยชีวิตเราก็จะเปลี่ยนเราก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต
อืม
ลองดูเพราะว่าคุณอย่างที่คุณสิตาบอกเนาะคุณคิดมากมาทั้งชีวิตละคุณ เครียดมาทั้งชีวิตละมันก็ไม่เห็นสำเร็จสักทีนึงก็ลองมีความสุขดูลองฟังแล้วลองมีความสุขลองทำตามคลิปดูคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปจากเดิม
ใช่ ใช่คือต้องบอกว่าตั้งแต่ครู รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาค่ะครูไม่เคยมั่นใจอะไรที่จะช่วยคนได้มากเท่ากับ TSW ครูเอาชีวิตครูเป็นเดิมพันครูเอาคำสอนครูเป็นเดิมพันครูกล้าสาบานว่า TSW คือจิตตั้งต้นครูตั้งใจช่วยคน ครูไม่รู้หรอกเจ้าของแบรนด์อื่นเป็นยังไงแต่สำหรับครูสิตาค่ะคือเราทำแล้วเรารับผิดชอบคำพูดนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์คนเดียวที่จุดธูปสาบานเนี่ยรอบที่แล้วจะจุดธูปสาบานให้ดู16ดอกเลยว่าเฮ้ยเราทำ TSW มาจิตตั้งต้นเราคือจะช่วยคนสำหรับใครมาใหม่เดี๋ยวให้พี่เพิร์ลเล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่าในวันที่คุณสิตาให้คิดระบบ TSW คุณสิตาพูดว่าอะไร
ในวันที่ครูสิตาให้คิดระบบ TSW หรอในวันที่ครูสิตาให้คิดระบบ TSW ครูสิตาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้จ่ายให้ตัวแทนมากที่สุด
อืม
ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวแทนประสบความสำเร็จให้ได้แบบที่เราประสบความสำเร็จอ่ะ
อืม
ให้ได้ประสบความสำเร็จแบบเราให้ได้ ให้เขาสามารถได้ในสิ่งที่เราได้อ่ะ
อืม
แล้วก็จ่ายให้ตัวแทนมากที่สุดซึ่งเพอก็อ่ะเขียนทุกอย่างเขียนแผนเขียนทุกอย่าง ทำการบ้านออกมารอบนึงว่าเฮ้ยจ่ายอย่างนี้จ่ายอย่างนี้จ่ายอย่างนี้คุณอาจารย์ก็บอกว่า ตอนแรกคิดว่าหูยแบบนี่แหละเยอะที่สุดละนี่แหละแบบสุดๆละ แล้วพอหันมาว่าคุณสิตาว่าไงเลยบอกว่าจ่ายเยอะกว่านี้อีกได้ไหม <laughs> เราก็ไม่ได้แล้วถ้ามากกว่านี้ก็คือมันก็คือผิดกฎหมายแล้ว
อืมอืม นั่นคือจิตตั้งต้นของเรา วันนี้ครูไม่รู้หรอกว่าคำว่าสาบานของหลายหลายคนนะ คุณพูดเล่นๆได้หรือเปล่าคำว่าสาบานแต่สำหรับครูอะคำสาบานถือว่ามันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะที่ มันไม่ใช่คำพูดที่พูดมาพล่อยๆสักแต่ว่าพูด คำสาบานของครูอะมันเดิมพันไปด้วยชีวิตของครู ดังนั้นตั้งแต่ครูทำธุรกิจมารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดมา ครูไม่เคยมั่นใจอะไรที่จะมีเครื่องมือได้ช่วยคนได้ครบครันเท่ากับ TSW ทั้งฝ่ายหน้าบ้าน กลางบ้าน หลังบ้านมัน perfect ไปหมดเลย ซึ่งเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีคนก๊อปปี้เราได้อะเพราะว่าระบบเรามันเปลี่ยนอย่างที่คุณเห็นนะคะว่า1วัน2วันคิดได้เลยอะ
เออ
1วัน2วันระบบเปลี่ยนเลย1วัน2วันพัฒนาขึ้นเลย เราเปลี่ยนไม่เคยลดมาตรฐานลงมีแต่เพิ่มขึ้นทุกวันนี้พี่เพอถามว่าไอตัวเนี้ยที่ dropship มาเนี่ยเราจะต้องการกำไรส่วนหนึ่งเพื่อจัดโปรไหม ถ้าไม่งั้นเราจะจัดโปรไม่ได้เลยนะเพราะเราจ่ายกันเต็มสุดขีดสุดชีวิตสุดเดชแล้วครูก็เลยบอกว่าโอเค
ใช่
กันไว้จัดโปรกันไว้จัดโปรเนี่ยก็ไม่ได้จัดโปรให้เรานะจัดโปรให้คุณอยู่ดี
ใช่
คือไอ้ที่จะจ่ายมาเนี่ยก็คือทำเต็ม max ให้ทุกอย่างหมดบอกว่าไม่เป็นไรเราทีมงานเราทุกคนน่ารักเพราะเรารู้อยู่แล้วเราช่วยคนคือเราไม่รู้ว่าเราจะเอาตรงไหนมาจ่ายให้คุณมากมายแล้วตอนนี้ก็คือก็
มันก็แม็กแล้ว
จ่ายกันเต็ม max อ่ะ
อืมใช่เต็มแม็ก
จริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยครูไม่รู้หรอกว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงแต่
อืม
สำหรับครูอะค่ะครูเชื่อในความมั่งคั่งเหลือเฟือว่าวันนี้ยังบอกพี่เพิร์ว่าเฮ้ยเราได้น้อยไม่เป็นไรหรอกมันเหมือนโปรอะค่ะที่เรากำลังจะจัดโปรกันเดือนหน้าพี่เพิร์ก็ถามว่าเอ๊ะอันนี้ยังมีในส่วนของการให้แม่ทีมที่แบบสร้างลูกทีมได้อีกหรือเปล่า ครูจับบอกว่าให้ไปเถอะให้เป็นขวัญกำลังใจให้เขาไปเถอะเราได้น้อยก็ช่างมันใช่ไหมเพิ่งพูดเองอันนี้พูดแบบว่าพูดจริงไหม
อืม ใช่พูดจริง
พูดจริงๆตอบทันทีแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่า ใช่โปรโมชั่นเพราะว่าโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวเดือนหน้ามันจะต้องออกแล้วไง ทีนี้เราก็จะคุยกันว่าเออ
มันจะเป็นทริปโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวรอฟังกัน
อืมอืมอืมทีนี้เราก็อ่ะก็ดูเอ้ย เป็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะเราจะทำยังไง
เราจัดโปรอะไรดีนะ
ใช่เราจะทำยังไงดีนะแล้วก็มันก็จะมีในส่วนที่เอ้ย ปกติเนี่ยในโปรโมชั่นที่เหมือนกับเราให้แม่ทีมที่สามารถที่จะ สร้างทีมปุ๊บแล้วลูกทีมทำได้แม่ทีมได้ด้วยอย่างเงี้ยตอนแรกปกติเนี่ยเวลาที่เป็นยอดที่เหมือนกับทำยอดน้อยๆเนี่ยเราก็จะไม่มีส่วนนี้อือฮึแต่ในเดือนหน้าเนี่ย คุณสิตาก็อ่ะบอกว่าให้ด้วยอืมไม่เป็นไรเรากินน้อยไม่เป็นไรเราไม่เหลือไม่เป็นไรแต่ว่าให้ตัวแทนได้อิ่มเพราะว่าเราอะสบายแล้วแต่ว่า ให้ตัวแทนตอนเนี้ยที่เขากำลังแบบเดินทางสู่ความสำเร็จอยู่อะให้เขาได้ลืมตาอ้าปากได้ให้เขาได้มีกำลังใจ
ครูบอก